นี่เบรกให้สาวไปก่อนโอ้โหสุดยอด น่ารักมาก <laughs>
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมรับชมเพื่อความบันเทิงห้ามลอกเลียนแบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Mike BKK Bigbike ครับผม โอ้โห เหนื่อยเลย เดินขึ้นบันไดมา2 ชั้นวันนี้ เอา X-Max ออกไปวอร์มหน่อย ก็จะ ไป ซื้อของด้วย บางอย่างซื้อผัก <laughs> test สายไมโครโฟนด้วยครับ วันนี้ไป ถนนพระราม 4แล้วก็จะวนเข้า สีลม โผล่สวนภู ว่างจัดไม่ได้ออกมานานเดี๋ยวเอามาวอร์มหน่อย โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ล่าสุดเนี่ยผมใช้ หมวกอีกหนึ่งใบอีกใบหนึ่งนี่มัน สายไมโครโฟนไม่รู้ว่าสายไมโครโฟน ของหมวกใบนั้นมันพังหรือเปล่า ผมก็เลย มาลอง test อีกใบหนึ่ง ถ้าเสียงไม่เข้านี่แสดงว่ากล้องเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเสียงเข้าอยู่ก็แสดงว่า เป็นที่สายไมโครโฟนของ หมวกใบนั้น บรรยากาศชิลๆแดดอ่อนๆอีก3 นาทีเที่ยงครับโอ้โหชิลจัด พร้อม ก็ วันนี้วันที่ 12 กุมภา อีก2 วันก็วาเลนไทน์ขอแสดงความเสียใจกับ คนที่ไม่มีคู่ด้วยครับ <laughs> สำหรับผมก็ไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ เรา ไม่เน้นคู่ครับ เน้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนี่ มีชาวต่างชาติ2 คนจี้ตูดมา เราจะไม่ให้แซง ชิวจัด เดี๋ยวเช็ค ว่าปิดชิวหมวกกันน็อก ดีหรือเปล่า คิดว่าน่าจะโอเคละ เฮ้ยแต่วันนี้มันแดดอ่อนจริงนะเมื่อเช้าฝนตก3 2 1ปูด ทัน <laughs> ไฟเขียวเมื่อกี้ ก็ สำหรับ Yamaha X-Max คันนี้ของผมนี่ซื้อมา ปีนี้เอ้ยไม่ใช่ปีสิเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่ เดือนที่เท่าไหร่เดือนที่7ได้ละ7 เดือนแล้วนะแป๊บเดียวนะ 6-7 เดือนอะ6 เดือนอะ6 เดือน ซื้อมา6 เดือนแล้ววิ่งไป 1,987 กิโลโอ้โห เรียกว่าสายจอด ไหม ก็ หรือว่าทุกคนคิดว่ามันก็พอดี แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมก็ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่นะ แต่ก็ประมาณสัก1 สัปดาห์นี่ผมก็เอาออกมาวนๆวอมๆแบตเตอรี่ ล่าสุดนี่สตาร์ทไม่ติดนะ ทีนึง เคยสตาร์ทไม่ติดอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ซื้อแบตเตอรี่มาใหม่เลยกะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเอง สรุป มาเปิดอีกที อ้าวติด ก็เลยตอนนี้แบตเตอรี่ใหม่ก็ยังอยู่ ถ้าใครสนใจแบตเตอรี่ใหม่ก็ ทักผมมาได้นะครับผมขายของใหม่แกะกล่อง ขายหลักร้อยบาทเอาแล้วกันขายแบบ เพราะว่ายังดีกว่ามันไปกองไว้ตรงนั้นอะ นี่เบรกให้สาวไปก่อนโอ้โหสุดยอด น่ารักมาก <laughs> หมายถึงเราเนี่ยน่ารัก เบรกให้คนข้ามทางม้าลายนี่ช่วงนี้ดราม่าเยอะ สุดยอด มีเสียงลมดังฟิตฟิตเข้ารูไหนวะ มันต้องมีบ้างแหละเสียงลมอ่ะ ผมคิดว่าเสียงลมมันน่าจะวนมันชนกับกล้องแล้วมันก็วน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  อยู่ตรงเนี่ยแหละ แถวแถวข้างนี่แหละดูทรงละ ช่างมัน ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้เลย มหานคร อมรรัตนโกสินทร์ โอ้โห อย่างพุ่ง บอกลูกเดิมก็ไม่มีใครเชื่อ เปลี่ยนท่อใบเดียว <laughs> บอกน้องๆบอกรถพี่ลูกเดิมนะ น้องบอกลูกเดิมอะไรพี่วิ่ง160มิดใหม่ โอ้มันไหลมันไหล ชิวจัดว่ะ ร้อนนะ โอ้ย อยากลองกับ T-Max ว่ะอันนี้ ตรงข้ามนู่นนะน่าจะเป็น T-Max อะ ดูแล้วน่าจะใช่ โอ้โหจัดไป เจอพี่ฟีโน่ เร่งเครื่องใส่หนึ่งที เช็ครูหมวกกันน็อกอะ ว่า ได้ปิดช่องลมหรือเปล่า ตรงนี้ก็ถนนสีลม ใกล้ๆกับวัดแขกครับ สาวออฟฟิศอย่างเยอะ ร้านนวดก็เยอะมากแถวนี้ อันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวพาทัวร์ในเมืองแล้วกัน ละแวก สีลมพระรามสี่ นี่ โอ้โห คิดว่าน่าเป็น lady boy นะขายาวมาก อุ้ย สวัสดีครับ จ่า สวัสดีครับจ่า หยอกจ่าหยอกจ่า อยู่ห่างๆแกไว้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ของตัวเราเอง <laughs> เราจะต้องทันไฟเขียว ทัน เดี๋ยวไปซื้อใน ตลาดสวนพลู เราจะเข้าไปจอดข้างในเลยเพราะว่า เคยเห็นว่า มีมอไซค์โดนล็อก เพราะว่าจอด ข้างถนนแบบนี้แหละ เราจะไม่เสี่ยงครับ เข้าในดีกว่า ข้างในก็มีที่จอดอยู่ นี่ แต่จะมีที่จอดสำหรับเราหรือเปล่า อุ้ย ไม่มีนะ จอดไม่ได้เดี๋ยว ออกเดี๋ยวต้องออก <laughs> ตรงนี้ได้ปะ แป๊บเดียว แอลกอฮอล์ พุ่ง ชุ่มฉ่ำ แลดิชครับ ประมาณนี้แหละครับ อย่างเดียวครับ
A few moments later.
ชิวจัดว่ะ เริ่มหิวข้าวแล้ว โอ้ โอ้ ได้เรื่อง ยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้ เดี๋ยววันหยุด เดี๋ยวไปล้างร้านพี่ดีม ปากน้ำสมุทรปราการ อะไรของเขาวะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณ นี้ แหละ ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ที่ช่อง Mike Mike BKK Big Bike ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เฮ้ยแต่วันนี้มันไม่มีแดดจริงๆว่ะ